นี่เธอ
เธอ
แกอีกแล้วนะ ทำไมชอบเสือกอะ
ฉันแค่ไม่ชอบวิธีการดึงยอดวิวของเธอโดยที่เธอไม่สนใจภาพพจน์ของพนักงานน่ะ
คนอย่างแกเนี่ยมันจะไปรู้เรื่องอะไร ไข่มุกอะเขาเป็นคนดัง ถ้าเราทำแบบนี้ ก็จะเป็นการเรียกยอดวิวให้คนดูเพิ่มขึ้น
ตรรกะป่วย
นี่ คนขายข้าวอย่างแก ฉันว่าอย่ามายุ่งเลยดีกว่าอีกอย่างเนี่ยไข่มุกเขาก็เป็นลูกน้องฉัน ถ้าฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ
คนอย่างเธอนี่มัน
นี่เธอ ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันว่า เธออย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยนะ ทนไปเถอะถ้าเธอมีเรื่องกับเขาเนี่ยเธออยู่ที่นี่ยากนะ
แต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะ คนที่เอาแต่ได้โดยไม่นึกถึงหัวอกของคนอื่นอ่ะทำงานที่นี่ได้ยังไง
นี่ ปากกล้าขนาดเนี้ย เธอคงเป็นพนักงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่ชื่อแอร์ใช่ไหม พอดีเลยอะ ฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายเธอพอดี ไหนๆเนี่ยเธอก็ช่วยเพื่อนร่วมงานละ งั้นคืนนี้เธอไปพบลูกค้าเป็นเพื่อนไข่มุกแล้วกันนะ ถ้าเธอเซ็นสัญญาไม่สำเร็จไข่มุกก็จะโดนยกเลิกสัญญา เอาไป
มาดื่มกันหน่อยแล้ว
เอ่อคุณตู้คะ พวกเราขอดื่มเป็นน้ำเปล่าแทนได้ไหมคะ
เฮ้ย จะดื่มน้ำเปล่าได้ไงเนี่ยนานๆมาทีมาดื่มหน่อยดื่มหน่อย
เอ่อ คือฉันแพ้แอลกอฮอล์ค่ะขอโทษทีนะคะ
คุณตู้คะ ชนค่ะ
ไข่มุก
ไม่เป็นไรหรอกแอร์เดี๋ยวก็ชิน
ไปกินข้าวกัน
เอ่อเดี๋ยวผมขอตัวคุยธุระแป๊บนะครับ สาวๆสองคนเนี้ยสวยใช้ได้เลยนะ
ชอบก็ดีแล้วค่ะแสดงว่าเรื่องสัญญาที่จะเซ็นก็
ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจัดการให้
เอ่อคุณเอฟคะ นี่เป็นเอกสารที่วันนี้เราจะคุยเรื่องการเซ็นสัญญาอะไรกันนะคะ
อืมเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ เรามาดื่มมันก่อนดีกว่ามา
อืม
เป็นไรอ่ะ
ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเมนเลยอะ
เอ้า งั้นรีบไปห้องน้ำก่อน
แล้วแอร์อะ
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกฉันแรงเยอะจะตายคนพวกนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไปเหอะไม่ต้องห่วง
ขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ๋อเชิญครับ